สวัสดีครับทุกท่านผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin นะครับคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อศึกษาและดูกราฟเท่านั้นนะครับไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำในการลงทุนหรือชักชวนให้คุณลงทุนนะครับผมเดี๋ยวดู Bitcoin ด้วยกันนะครับผมว่าไปไหนหรือเปล่านะครับตอนนี้ สิบห้าจุดสามเก้า นแล้วนะครับผม Time Frame สิบห้า นาทีนะครับมีโอกาสนะครับก็ ต้องวนลงมาแถวๆนี้อีกรอบนะครับเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆสามารถดูได้นะครับว่าเหรียญแต่ละตัวเนี่ย ในกระดานเนี่ยเขาจะแยกให้เป็นหมวดประเภทไปเลยนะครับผมนะครับก็จะแยกให้นะครับ บางตัวเขาจะโชว์ให้นะครับสมมติว่าเหรียญตัวนี้ เอ็น เอฟ ที อ่า เอ็น เอฟ ที ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับอยู่ในหมวดหมู่อะไรนะครับผมอ่าตรงนี้ อยู่ในหมวดหมู่อะไรครับผมความต้องการความร้อนแรงก็คืออยู่อันดับที่แปดแล้วก็ทำไมตัวนี้มีอะไรบ้างมี เอ็น เอฟ ที แล้วก็ GameFi นะครับผมอ่านะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็มาบอกเพื่อนๆด้วยเผื่อว่าคนไหนไม่ได้สังเกตนะครับก็ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับสมมุติว่าเป็นตัวของอ่า B A B Y Baby Doge นะครับสมมติ B A B Y อ่า Baby Doge นะครับเราก็ดูนิดนึง Baby Doge อยู่หมวดไหนอ่านี่คือเหรียญมีมนะครับอ่าหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับผมแต่บางตัวถ้าเกิดว่าเราไม่รู้อ่ะเราก็สามารถที่จะดูชำเลืองดูตรงนี้ได้นี่คือความร้อนแรงที่ต้องการของในกระดานนั้นๆที่ที่เทรดนะครับผมนะโอเคครับเดี๋ยวจะไปดูตัวของ Bitcoin กันเลยนะครับผมดูของ Bitcoin กันเลยนะครับว่าสามารถที่จะยืนอยู่ได้หรือเปล่านะครับสองวันนี้ระวังนะครับ สองสามวันนี้นะครับอาจจะทุบอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่า time frame week เนี่ยผมค่อนข้างที่จะคิดว่ามันย่อลงนะครับผมถึงแม้ว่ามันขึ้นไปก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าย่อมาเนี่ยเราเราเตรียมตัวนะครับในฝั่งตั้งรับดีกว่าไปรุกนะครับผมน่าจะเป็นลักษณะ pattern เป็นแบบนี้ ผมมองว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้มากกว่านะครับผมนะ สามหมื่น ใน time frame ของ week นะครับผมมีโอกาสที่จะหลุดลงมาแถวๆ สามหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์นะครับผมนี่คือการคาดเดาของผมนะครับถึงแม้ว่า time frame สั้นๆมันเด้งขึ้นไปก็เป็นธรรมดานะครับผมเป็นของกลไกตลาดนะครับแต่ถ้าเกิดดูลักษณะแบบนี้ก็เป็นไปได้ที่จะดีดขึ้นมาแนวนี้นะครับเพื่อนๆส่วนนี้ เป็นแบบนี้ก็ได้หรือจะไปต่อก็ได้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่ามันจะไปเลยนะครับเราไม่ต้องไปคาดหวังราคามันจะไปที่เท่าตรงนู้นตรงนี้เราเอาราคาณปัจจุบันก่อนว่าตอนนี้มันเคลื่อนไหวแบบไหนอ่าเคลื่อนไหวตรงนี้เจ้าทุบไม่หลุดดึงขึ้นไปเคลื่อนไหวแบบนี้เจ้าทุบไม่หลุดแล้วดึงขึ้นไปหรือเปล่าหรือว่าเคลื่อนไหวตรงนี้ แล้วก็ทุบลงมานะครับผมตอนนี้ สี่หมื่น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์นะครับผมในในอยู่ในบล็อกของ โอ เค เอ็กซ์ นะครับตอนนี้ถ้าอยู่ในเทรนสี่ชั่วโมงนะครับก็อยู่ใน trend line ขาลงนะครับเพื่อนๆ trend line ขาลงนะยังไม่เบรกขึ้นนะครับเพื่อนๆนะอาจจะทุบขึ้นมาจนแนวต้านแล้วก็ลงเนี่ยบีบแบบนี้จนกว่ามันจะเบรกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแสดงว่ามันยังเคลื่อนไหวได้อีกหลายชั่วโมงเลยนะครับผมต้องรอ time frame week นะครับให้เส้นค่าเฉลี่ยลงถึงดินก่อนนะครับ สี่หมื่นหกร้อย นะครับต้องเบรก สี่หมื่นหกร้อย ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็จะยืนเหนือเส้นนี้ก็จะเล่นในกรอบขึ้นต่อไปนะครับผมแต่ตอนนี้หลุดเส้น trend line เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะหลุดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยชน เอส หนึ่ง ก็ชนไม่ผ่านนะครับขึ้นไป test แล้วก็ลงต่อนะครับแต่ก็ระมัดระวังไว้โซนนี้นะผมนะโซนนี้โซนล่างๆเนี่ยโซนเนี้ยโซนแถวๆ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย หรือแถวๆโซน สามหมื่นเก้าพันหกร้อย เนี่ยโซนนี้นะครับก็มีโอกาสเผลอๆอาจจะลักไก่พรวดลงมาก็ได้นะครับอาจจะพรวดลงมาอีกก็ได้นะครับผมนะอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ สองร้อยนะครับอาจจะหลอกล่อตรงนี้ทุบลงมาเป็นแบบนี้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 โซนเนี้ย สามหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับผมถ้าย่อลงมา buy ดีกว่านะครับดีกว่า buy sell นะครับเพราะว่ามันเสี่ยงนะครับผมนะมันเสี่ยงมากเลยนะครับแต่แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะ trade ฝั่งไหนนะครับผมก็ไม่สามารถชี้นำเพื่อนๆได้นะครับแต่ตอนนี้ในใจลึกๆเนี่ยตาม time day เนี่ยรู้สึกว่า มันน่าจะเป็นแท่งเขียวนะน่าจะเป็นแท่งเขียวนะครับเผลอๆตบลงมาแถวๆโซนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะโซนนี้นะครับน่าจะขึ้นไปไม่ได้น่าจะเป็นแท่งเขียวคู่น่าจะเป็นแท่งเขียวลักษณะแบบนี้ นะครับเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ในเทรนขาลงนะน่าเป็นแบบนี้อีกครั้งหนึ่งจนกว่ากับเทรนสร้างฐานออกข้างเพื่อรอกราฟของ week ที่มันอยู่สูงแบบนี้ให้มันลงมาแบบนี้แล้วก็ตัดขึ้นและสุดท้ายก็บินขึ้นไปแถว ห้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์เขาว่ากันไปในเรื่องของอนาคตนะครับผมโอเคนะครับนี่คือมาดูกราฟกับเพื่อนๆนะครับผมก็ไม่ใช่ว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็มีผิดมากกว่าถูกแต่ยังไงก็หวังดีกับทุกคนนะครับคลิปนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำในการลงทุนนะครับเป็นเพียงเพียงแค่ ทำออกมานะครับผมโดยใช้เวลาแบบสั้นๆเร่งรีบด้วยนะครับผมนะก็โอเคผมจะรอแต่แถวล่างๆนี้นะครับผมนะโซนนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผมไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเบรกนิดนึงนะครับตัวหนึ่งนะครับก็ตามที่ผมรุกมาวันก่อนนะครับผมก็ตอนนี้เห็นผลลัพธ์แล้วผมแพ้แค่เวลานะครับแต่เวลาที่ผมแพ้ผมใช้เวลาไม่กี่วันในการรอคอยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยพุ่งขึ้นมาวันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ฝากไว้คิดนะครับผมตัว Velo นะครับผมนะครับตัวอื่นไปได้นะครับของไทยไป สองถึงสามหมื่นเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตอนนี้ตัวนี้มันลงมาจากหกสิบ บาทลงมาจากหกสิบ บาทนะเหลือหนึ่งบาทเนี่ยเราคิดต่อนะครับว่ามันจะไปอีกกี่เท่าตัวถ้าเกิดกลับไปที่เดิมนะครับ เหรียญอื่นไปได้ของไทยนะครับไปเป็นเป็นตาแตกนะครับแต่ตอนนี้ตัวนี้ไปได้หรือเปล่าเราก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผมหาเหรียญพลิกชีวิตให้เจอนะครับสวัสดีครับ